ก็ ถ้าช่วง กระท้อนเราก็จะคั่วปูม้าด้วย กระท้อนหรือว่าบางบางช่วงเราหากระท้อนไม่ได้ก็จะ ถ้ามีมะม่วง บ้านเราก็เรียกม่วงมะม่วงเบาใช่ไหม ก็สามารถเอามาคั่วด้วยเหมือนกันได้เหมือนกันแล้วก็ลูกตะลิน วันนี้เรามีลูกตะลินปิงเราก็คั่วลูกตะลินปิงค่ะ <laughs> ถ้าพูดแล้วเพื่อนอิจฉาอีก เรามีปู แล้วก็มี มะพร้าวก็คือน้ำน้ำกะทิเราก็คั้นเองกับมือเราก็ แล้วก็มีตะไคร้ หอมแดง พริกแห้งพริกสดเราก็จะใส่คู่กัน แล้วก็กระเทียม ขมิ้น น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ ถ้าเราคั่ว ตะลินปิงหรือว่ากระท้อนของคนอื่นกะตีไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับสูตรกะตีเราจะใส่เราจะใส่ มะขามเปียก รวมด้วยเพื่อจะให้รสชาติจะได้กลมกล่อมอีก อ่าแล้วก็วัตถุดิบเราก็ตั้งน้ำกะทิเลยคั้นกะทิเสร็จเราก็ตั้งน้ำกะทิ เราก็ น้ำกะทิแล้วก็เราก็เคี่ยวเคี่ยวแล้วก็ตะลินปิงที่เราตักขึ้นมาจากน้ำกะทิเมื่อกี้เราก็ ขยี้ขยี้ แล้วก็เอาใส่ลงไปในหม้อเลยแล้วก็ คนคนจนปรุงน้ำตาลแล้วก็เกลือ ไม่เยอะน้ำตาลนิดเกลือนิดประมาณว่าจะได้รสชาติพอชิมได้รสชาติแล้ว เราก็จะใส่ปูเราเคี่ยวน้ำเรียบร้อยแล้วน้ำก็น้ำแกงเราเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ปูเลย พอใส่ปูเราก็เคี่ยวแบบพอปูแดงสังเกตว่าตัวปูแดงแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยโชคดีหน่อยว่าเราอยู่ใกล้ทะเล <laughs> ให้โชคดีที่เราบรรพบุรุษของเราเลือกที่ถ้าภาษา ยังไงภาษาบ้านเราเรียกทำเลดีอะไรประมาณนี้เขาคงเลือกไว้ให้พวกเราแล้ว <laughs> ควรทำความรู้จักว่าปูม้าน่ะ ที่เราจะกินอร่อยได้มันควรจะเป็นไซส์ไหนประมาณไหนที่ต่างกัน ที่คุณ บริโภคปูม้าตัวเล็กๆคุณยังไม่บริโภคเนื้อปูนั้นนั่นน่ะ เพราะว่าตัวเล็กปูยังไม่มีเนื้อค่ะ <laughs> มีแต่เปลือกอะไรก็กระดองมัน มันไม่ พูดยังไงอ่ะมัน มันก็ไม่ได้ บริโภคถึงคำว่าปูที คนที่กินอย่างนั้น